ปราสาทจาม คล้ายคลึงกับปราสาทเขมร จนชวนสับสน แต่มีลักษณะเฉพาะซ่อนอยู่ ภาพ ปราสาทจามกับปราสาทเขมร คล้ายคลึงกัน จนชวนสับสน แต่มีลักษณะเฉพาะซ่อนอยู่ จาม คือหนึ่งในชนชาติโบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เคยมีอาณาจักรเป็นของตนเอง คืออาณาจักรจำปาร่วมสมัยกับรัฐโบราณของไทยตั้งแต่ยุคทวารวดี สุโขทัย อยุธยามีวัฒนธรรมเป็นของตนเองรวมถึงรูปแบบทางศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ ดังจะเห็นได้จาก ปราสาทจาม ตามพื้นที่ต่างๆ ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรจำปาในอดีต ราวพุทธศตวรรษที่ 12 อาณาจักรจำปาของชาวจามสามารถสถาปนาอำนาจในตอนใต้ของเวียดนาม และแผ่อิทธิพลเข้ามาถึงแผ่นดินตอนในถึงบริเวณลาวใต้และกัมพูชา รูปแบบทางวัฒนธรรมของอาณาจักรจำปาได้รับอิทธิพลจากอินเดียค่อนข้างชัดเจน คือชนชั้นกษัตริย์จะนับถือศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายเหมือนเขมร แต่มีพุทธศาสนานิกายมหายานสอดแทรกอยู่บ้าง โดยมีกษัตริย์จำปาบางพระองค์หันไปนับถือพุทธศาสนาด้วย การนับถือศาสนาฮินดูทำให้อาณาจักรจามมีการสร้าง ปราสาท เป็นจำนวนมากเพื่อถวายแด่เทพเจ้าโดยเฉพาะพระศิวะรวมถึงเทพองค์อื่นๆ ในคติฮินดู ในทางประวัติศาสตร์ศิลปะ นักวิชาการชาวฝรั่งเศสได้แบ่งศิลปะจามออกเป็น 6 สมัยตามชื่อปราสาทสำคัญๆในระยะนั้น ระบบเดียวกับที่ใช้แบ่งยุคสมัยทางศิลปะเขมร ได้แก่ 1. มิเซินอี1 2. หัวไล่ 3. ดงเดือง 4. มิเซินเอ1 5. บิยอดิยอ 6. สมัยหลัง พุทธศตวรรษที่ 19 อย่างไรก็ตาม การแยกปราสาทจามกับปราสาทเขมร เขมรโบราณ สร้างปัญหาให้ผู้พบเห็นหรือนักศึกษา ประวัติศาสตร์ศิลปะอยู่ไม่น้อย เพราะความใกล้เคียงกันทางศิลปะที่เชื่อมโยงกับคติฮินดูหรือพุทธมหายานทั้งคู่ ภาพ ปราสาทจาม เมืองมุยเน่จังหวัดบิ่นถ่วนทางใต้ของเวียดนามศิลปะจามยุคแรก ประกอบปราสาทจามกับปราสาทเขมรคล้ายกัน แต่มีลักษณะเฉพาะซ่อนอยู่ ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดร.เชษฐ์ติงสัญชลีผู้เชี่ยวชาญด้านปราสาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จากภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้อธิบายและแจกแจงลักษณะเฉพาะหลายประการของปราสาทจาม ที่ช่วยให้เราแยกความแตกต่างจากปราสาทเขมรได้มากขึ้นดังนี้ 1. สร้างด้วยอิฐเสมอ ขณะที่ปราสาทเขมรพัฒนาจากปราสาทอิฐสมัยก่อนพระนครและพระนครตอนต้น ไปสู่ปราสาทหิน ในสมัยพระนครตอนปลาย แต่ปราสาทจามไม่เคยสร้างด้วยวัสดุอื่นนอกจากอิฐคือมีอิฐเป็นองค์ประกอบหลักเสมอ แต่อาจมีหินเป็นส่วนประกอบเสริม เช่นกรอบประตู หน้าบัน หรือฐานปราสาทบ้าง แต่ไม่พบการใช้หินสร้างปราสาททั้งหลัง 2. มีประตูเดียว ไม่มีฐานเป็นชั้นแม้ปราสาทเขมรจะพัฒนาฐานปราสาทเป็นชั้นตามลัทธิเทวราชา แต่ปราสาทจามไม่เคยถูกสร้างให้มีฐานเป็นชั้นเลย นอกจากนี้ศิลปะเขมรสมัยพระนครตอนปลายที่ใช้หินเป็นส่วนประกอบหลักทำให้สามารถเจาะประตูได้รอบทิศ แต่ปราสาทจามที่สร้างด้วยอิฐไม่สามารถเจาะประตูสี่ทิศได้ จึงมีเพียงประตูเดียว ส่วนทิศอื่นๆ เป็นประตูหลอก 3. มีแผนผังกลุ่มเทวาลัย Temple Complex แบบพิเศษศิลปะจามกับศิลปะเขมรสมัยก่อนพระนครมีลักษณะร่วมกันคือ ไม่มีกลุ่มเทวาลัยแบบซับซ้อนแต่ปราสาทจามตั้งแต่สมัยดงเดือง คือพุทธศตวรรษที่ 15 เป็นต้นมามีรูปแบบกลุ่มเทวาลัยที่ซับซ้อนขึ้น โดยประกอบด้วยปราสาทประธาน อาคารคล้ายบรรณาลัย ห้องสมุด โคปุระ ซุ้มประตูทางเข้า กำแพงและมณฑปรวมถึงอาคารบริวารอื่นๆ แม้ลักษณะดังกล่าวจะพัฒนาพร้อมศิลปะเขมรสมัยพระนคร แต่ปราสาทจามที่เมืองมิเซินมีแผนผังเบี้ยวไปมา ไม่สมมาตรอย่างเห็นได้ชัดและไม่มีการสร้างระเบียงคดเหมือนเขมร มีเพียงกำแพงล้อมปราสาทเท่านั้น ภาพ ปราสาทฮัวหลาย โฮอาไล ในประเทศเวียดนาม ศิลปกรรมแบบฮัวหลายพุทธศตวรรษที่ 14 4. สัดส่วนยืดสูงเป็นพิเศษ ตัวเรือนธาตุของปราสาทจามจะยืดสูงกว่าปราสาทในศิลปะสกุลอื่นๆ ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ร่วมสมัยกัน นี่คือเอกลักษณ์ที่สังเกตได้ง่ายที่สุดของปราสาทจาม เพราะเรือนธาตุของปราสาทอื่นมักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน แต่เรือนธาตุศิลปะจามจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งทุกสมัย การยืดสูงดังกล่าวทำให้ซุ้มจระนำ ซุ้มช่องตัน มักประดิษฐานพระพุทธรูปเทวรูป ยืดสูงตามไปด้วยทำให้ซุ้มจระนำของปราสาทจามมักไม่มีภาพหรือประติมากรรมบุคคลประดับอยู่ เพราะไม่สมส่วนกับความสูงของปราสาท เนื่องจากอาณาจักรจำปาตั้งอยู่ริมทะเล อิทธิพลจากดินแดนพ้นทะเลอื่นๆ ตั้งแต่อินเดียอินโดนีเซียจึงมาโผล่ในปราสาทจามด้วยส่วนตอนเหนือที่ติดกับเวียดนามซึ่งรับอิทธิพลจากจีน มีส่วนทำให้พบร่องรอยบางอย่างอยู่ในศิลปะจามสมัยหลังเช่นกัน ส่วนทิศใต้ที่ติดกับอาณาจักรเขมร ได้ผลัดกันกับเวียดนามรุกรานจำปาอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งอาณาจักรแห่งนี้ถูกเวียดนามกลืนหายไปในที่สุด